สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในช่อง สร้างสรรค์บ้าน ประจำวันที่เท่าไหร่เนี่ย วันที่ 5 พฤษภานะครับ วันนี้เราก็มีงานอัปเดตเนาะ เป็น วางท่อนะครับ ใต้พื้นห้องน้ำนะครับ รวมถึง นี่ จะเห็นว่าไอ้ท่อนี้นะครับ มันเป็นท่อน้ำทิ้งนะครับ ก็เลยต้องมาเข้ามาน้ำเสียนะ ก็มาจากพวกนี้หมดเลย มาจากแนวนี้หมดเลยนะครับ ปึ๊บ ส่วนอันนี้ก็มา นี่ไปเข้าลูกนู่น ครับ ส่วนอันนู้นก็มุดไว้เพื่อเอาลงมาจากชั้น2นะ ท่อน้ำทิ้งจากชั้น2ครับ นอกนั้นก็จะมีการเข้าแบบนี่มีการเข้าแบบ ข้างคาน นะ ซื้อไม้อัดมาเมื่อวานนะ วันนี้ก็จะเข้าแบบข้างคาน ส่วนนี้เมื่อสักครู่ผมไปเช็คดูแล้ว ตำแหน่งของ ท่อรับชักโครกนะครับ คาดเคลื่อนอยู่ นะครับ ก็เดี๋ยวให้ไล่ทั้งหมดนะ คาดเคลื่อนจากแบบนะอาจจะเข้าใจผิดพลาด เดี๋ยวไล่ใหม่หมด ส่วน drain เนี่ย ท่อ drain เนี่ย floor drain เนี่ยก็ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวเช็คให้อยู่ในแบบเอาชักโครกก่อน เพราะชักโครกมันต้องติดตั้งนะ ส่วน floor drain เนี่ย ไม่ได้มีติดตั้งอะไรเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวมีการ ก็ให้ช่างเช็คอีกทีนะ ถ้าจำเป็นต้องแก้ไขก็แก้นะ ถ้าไม่จำเป็นต้องแก้ก็ไม่ต้องแก้นะครับ ส่วนตรงนู้นด้านหน้าเนี่ย เดี๋ยวมี เรื่องของบันไดนะ มีการเปลี่ยนแปลงนิดหน่อย เดี๋ยวเพื่อความ ชัวร์เดี๋ยวผมจะเขียนภาพ3มิติขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะได้ทำความเข้าใจกับทุกคนในไซต์นะ แล้วปริ้นออกมานะครับ ส่วนตรงนี้นี่ก็ วันนี้คืบหน้าเยอะมากนะ คืบหน้าเยอะมาก อันนี้เป็นหน้าด้านตึกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นคานลอยนะ คานลอยหมายความว่าคานมัน ตื้นกว่าคานหลักนะ ก็เลยต้อง ทำเนี่ยก่ออิฐบล็อกขึ้นมาแล้วก็เทลีนเพื่อมารับนะ เพราะวิธีนี้น่าจะถูกที่สุดนะครับ ส่วนตรงนู้นนี่ก็ ใกล้เสร็จหมดแล้วนะครับ ทีนี้ก็นี่ทีมงาน ก็ไล่ทำไม้แบบอยู่ นะครับ ไม้แบบก็เริ่มจากอัน ตัวหลักก่อน นะคานหลัก 60 ลึก 60
เอาไปดูเพื่อนด้วยให้แจ็คมันทำ ไปเดี๋ยวขี่พี่ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งมัน5
ครับเดี๋ยวผมคงต้อง
โมงแล้ว ล้างเนื้อล้างตัวเลย
มาเช็คความถูกต้องอีกทีนะแต่ตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ซีเรียสเฉพาะตรง ห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็เช็คไปรอบแล้วนะก็ พบว่าต้องแก้ไขตำแหน่งชักโครกนะครับ มันมีการเขาเรียกว่า เบิ้ลผนังออกมาเนาะอีก20 เซน นะแล้วก็อาจจะคาดเคลื่อนเข้าใจคาดเคลื่อนจาก แบบนะก็เลยเดี๋ยวต้องขยับนิดนึง นะครับ โอเควันนี้คง มีความคืบหน้าเท่านี้ก่อนนะก็ทวนนะครับก็มีเรื่อง แบบเนี่ยเริ่มเข้าแบบไม้ข้างคานละ นะครับแล้วก็เริ่มเอามาวางพวก ท่อนะครับ ท่อ ใต้ดินนะก็เป็นพวกรับจากห้องน้ำนะครับแล้วก็มาเข้าถังบำบัดนะครับ แล้วเดี๋ยวตรงนี้ ตอนนี้วางไว้ว่า จะทำบ่อพักนะก็คงต้องอยู่บริเวณ ตรงนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวดูตำแหน่งของท่อตรงนั้นก่อน ถ้าท่ออยู่อย่างนั้นนี่ อาจจะวางตรงนั้น